ศูนย์พักพิงวัดหนองหอยได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญส่งคนชรากลับบ้านบางแค หลังจากที่ทางวัดหนองหอยตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีได้เปิดเป็นศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2554 ที่ผ่านมาได้มีผู้สูงอายุจากบ้านบางแคจำนวน 171 คนอพยพหนีน้ำท่วมมาอยู่โดยได้รับการดูแลจากทางวัดหนองหอยและชาวราชบุรีในการจัดอาหารคาวหวานรวมทั้งดูแลเรื่องของการเจ็บป่วยให้กับผู้สูงอายุจากบ้านบางแคที่มาอยู่ และในวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 9:39 น.ทางศูนย์พักพิงวัดหนองหอยได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญส่งผู้สูงอายุกลับสู่บ้านบางแคหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมนั้นเริ่มคลี่คลายโดยมีพระพิสิทธิ์พัฒนาพิธานเจ้าอาวาสวัดหนองหอยได้ทำพิธีเจริญน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้สูงอายุและนายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมกับนายพฤตินันท์เหลืองไพบูลย์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคได้ร่วมกันผูกข้อมือให้กับผู้สูงอายุพร้อมกับอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงและมีขวัญและกำลังใจซึ่งผู้สูงอายุทั้งหมดมีกำหนดจะเดินทางกลับบ้านบางแคในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันที่ 2 ธันวาคมนี้โดยมีเจ้าหน้าที่ของบ้านบางแคมาคอยดูแลและรับกลับไปด้วย
กราบขอบคุณไปยัง พี่น้องชาวราชบุรีทุกท่านที่ มีพระเดชพระคุณนะคะมีพระมหากรุณาธิคุณ
บ้านบางแคแข็งแรง
นี้นะคะแล้วก็ได้รับการดูแล ช่วยเหลือเป็นอย่างดียิ่งนะคะ
แล้ว กลับบ้านนะครับ
ดีใจดีใจดีใจ
กราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมพิธีบายศรีสู่ขวัญ
ดีใจได้กลับบ้าน
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ส่ง
อายุ